พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์
วงสวัสดิ์
วงสวัสดิ์ วันนี้จำไม่ลืมเลย โอ้
วันนี้คนเยอะ
สาธุสาธุ โมทนาโมทนานะคุณโยมนั่งนะนั่งตรงนี้เลย คุณโยมอะไรนะ คุณโยม วันที่มนต์ วันทันไหมคุณโยม วันทันไหม วันทันได้ ใช่ กำลัง นั่งสมาธิทำบุญอยู่ มาบ่อยอยู่แต่มาจำไม่ได้เฉยๆคิดไม่ทัน โยมนั่งก็ได้คุณโยมนะนั่งก็ได้นั่งใกล้ๆก็ได้
ยังไม่ถึง
วันนี้
ที่ก็หลวงพ่อ
เป็นวันอาทิตย์ที่
ลูก น้องแล้วจะมาบวช
25 เดือนมิถุนายน 2566
ก็มีแต่ให้เขาแล้วเวียกแล้ว
นั่นล่ะไม่ได้บอกกันแต่ว่า
งาน
หมายความว่า
พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์วงศ์สวัสดิ์มาทำบุญตักบาตร
หลวงพ่อแล้ว บุญกับตัวนี้เราเนี่ย นั่นล่ะ
บ่โยมปวีนาบ่
วันนี้ ท่านคนนี้ตักบาตรเป็นประจำ
หน้า
โอ้นี่บ่
เลยนะ
ติดกัน
บ่สอง
มากันทุก
เออ
คนข้าง
วันนะ
แม่แม่มันดัง
อ๋อ
ครับ เดือนหนึ่งไม่ได้กี่วันมาทุกวันเลยก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา
เชิญนั่งรอก่อนนะครับเชิญนั่งรอก่อนนะ
พลตำรวจตรีพงษ์พิชญ์ วงศ์สวัสดิ์ขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทอญสาธุส่วนท่านต่อไปคุณโยมพร พันธ์ คุณโยม
โยมบุญเพ็ญค่ะ
บุญเพ็ญ
บุญเพ็ญจากทุมนอกค่ะ
บุญเพ็ญปทุมนอก
ค่ะ
ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิ วัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุ